การที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับให้มันจริงจังคุณอย่าไปคิดเรื่องเงินนะครับคุณต้องคิดคำนึงถึงเรื่องความเชื่อมั่นแล้วความตั้งใจที่คุณจะลงมือทำไปเหมือนที่ผมเทรดเนี่ยฮะคุณอย่าไปคิดว่าเอ้ยฉันพรุ่งนี้ฉันจะได้แบบ 3,000 พรุ่งนี้ฉันจะได้แบบ 6,000 พรุ่งนี้ฉันจะได้แบบ10,000พรุ่งนี้ฉันจะรวยแล้วอย่าไปคิดอย่างนั้นครับคือคุณต้องคิดความเชื่อมั่นและทักษะก่อนคุณลองมาดูซิว่าความรู้คุณมีไหมจุดเข้ามีไหมเอ้ยกราฟแม่งเป็นยังไงมีแนวรับแนวต้านรู้ไหม sideway trend มองออกไหมถ้าคุณยังไม่มองออกนะยังไงมองเรื่องเงินเป็นเรื่องสุดท้ายเลยดีกว่า พอหลังจากที่คุณนะมีทักษะเพียงพอแล้วเรื่องนั้นมันตามมาทีหลังคือเรื่องเงินมันตามมาอยู่แล้ว ผมเข้าใจนะว่าคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคุณอยากได้เรื่องเงินอยู่แล้วครับแต่ทีนี้ครับผมยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณกำลังทำหมูกรอบอยู่หมูกรอบที่คุณขายขีดละ60 บาท70 บาทคุณอยากจะแบบขายรวยเลยคุณอยากจะขายได้แบบดีเลยแต่คุณยังไม่รู้เลยครับว่ามันกรอบแบบไหนต้องใช้หมูแบบไหนต้องอบหรือต้องทอดกี่ชั่วโมงผมอยากให้คุณไปโฟกัสเรื่องพวกนี้ความละเอียดอ่อนของเรื่องพวกนี้มันจะทำให้คุณนะสามารถสร้างยอดขายมันสามารถให้คุณต่อยอดได้เหมือนการเทรดนะครับถ้าคุณทำครบองค์ประกอบนะเรื่องเงินคุณตามมาคุณลองกดออเดอร์แบบซ้อมๆดูไม่จำเป็นต้องกดไม้ละพันไม่จำเป็นต้องกดไม้ละหมื่นเยอะๆคุณกดออเดอร์เบาๆสัก100 ครั้งดูแล้วคุณจะมั่นใจคุณเชื่อผมนะว่าถ้าคุณทำทุกอย่างพร้อมแล้วให้แม่นก่อนให้เยี่ยมก่อนจากนั้นนะเงินคุณจะตามมาโดยไม่มีที่สิ้นสุด Bankr trader 2023 ครับ